ทำโหแกบัน ใส่เจ็ด ภารกิจมื้อนี้ ครับ ล้มเสา ได้หลายต้นแล้วครับกำลังตัดอยู่ กำลังจะตัดอัตโนมัติ
ตำโฮแกมันอยู่ยาก
คนเดียว คนเดียว คนเดียวเลย โอ้ย โอ้ ฝีมือครับ ฝีมือ นี่หัวหน้าไง โอ้ โอ้ แรงๆ หน่อย ลูกเขย แรงๆ หน่อย ครับ แรงงานไทยครับ ก็เฮ็ดทุกอย่างครับ เขาใส่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับ หนักแน่เบาแน่แต่ละมื้อครับ มื้อนี้รับภารกิจมาตัดหัวเข็ม ครับผม ระวัง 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 เอา หนึ่ง สอง สาม เอา ครับ ภารกิจ เครื่องตัดอัตโนมัติ เอาตัวนี้กัน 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 นี่ร่มหน่อย โอ้ คนเดียวเลยตัวเนี่ย โอ้ย
มันบ่มีดิน
โอ้ หลายๆ ต้นครับ เป็นคนแห้งหลายๆ